ฮึบสี่มัดฮึบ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 ฟันศอกฮึบมาดี เย็บแล้วก็ศอกซ้าย up up มาต่อยตรง up uppercut up มา up ฮุบลง up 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 หนึ่งสอง up up ต่อยฮึบมาดี หนึ่งที่ฮึบมาสองที่หนึ่ง สองเหยียบมายกบังซ้ายแล้วไปเตะซ้ายฮึบ แล้วเตะสอง หนึ่ง สองไป up มา up ซ้ายตรงขวาฮึบฮึบมา เออเลยนะถ้าแพ้เหลือสองที่หนึ่ง สอง
ไปเชียร์ญี่ปุ่นแล้ว
ใช่ ฮึบมา ไปดูกับตันทีมแล้ว ไปอยู่ไป ฮึบมา up ฮึบไปตรง up มา 10 มัด ฮึบมาโอเคยกบังขวาแล้วก็ถีบซ้ายปึ๊บลงแล้วถีบ up มาแล้วต่อยอีกทีฮึบมาเยี่ยม เย็บแล้วก็ up ฮุบตรงปึ๊บ up ฮุบตรงอีกรอบนึง up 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 มาต่อยชึบต่อยยัง ฮึบมา ได้ ฮึบต่อย
ดูเวลาดูเวลา
อ๋อ เอาข้างละทีหนึ่งก่อนเอาอีกที อีกสองทีหนึ่ง สองเอาถึงเหมือนกันหนึ่ง สองเอาหมุนก่อน เย็บไปแล้วทีขวา ฟันศอกขวา ศอกซ้ายต่อยขวา มา ไปอัปเปอร์คัตสองข้าง เทิบต่อยตรงมาดี ทีนี้30 มัด หมดพอดี แถมเตะ โอเค
เสร็จแล้วเหรอเร็วจัง ทำไมเร็วอ่ะ เออเร็วจัง
เอาสองไง
อาจารย์เอา4 นาทีเลยไหม
เฮ้ย
ทด
เดี๋ยวกูก็หมดแรง
ฮะ
สงสารครู
สงสาร
อ๋อโอเคเป็นงั้นไป เป็นงั้นไป ฮึบมาไปฮึบมา หนึ่งสองฮึบฮึบไปตรงฮึบมาอาจารย์กลัวลงคลิปไม่เหมือนกันอาจารย์ไม่ใส่เสื้อกับกางเกงสลับกันเรื่อยๆเลย สลับสียังไงหรือไม่อาจารย์มีหมวกไป
มีสองใบ
สองที ฮึบมาสองที ฮึบมาไป ฮึบมาหรือไม่อาจารย์วันพุธอาจารย์ใส่สลับเข่าข้างไหนข้างหนึ่งอีกวันก็อีกข้างหนึ่ง
โอเคจะนำไปปรับปรุง
ฮึบ up ฮึบ up ฮึบไปตรงฮึบมาสี่มาแล้วเตะขวาฮึบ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 เอ้าฮึบมาดีอีกที ฮึบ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 มาสองที
อ๋อ
ต่อยตรง มา ต่อยยัง มาต่อย ต่อยยัง ต่อยตรง มา ต่อยยังซ้าย ต่อยขวา 10 หมัด ต่อยตรงมาฟันศอก มาฟันศอกฟันศอก มา อัปคัดไป มาอัปคัดมา ต่อยมา ต่อยครับ เอาแทงเข่าครับ มาแทงเข่าครับ มาอีกทีครับ ต่อยตรงครับ มา เอาเจาะยางซ้ายต่อยขวาครับ มาเตะ5 ที ใจมา
เออไปไหนแล้วแก๊งใต้อยู่ไปไหนแล้ว
แกงใส่นี้ เอามาเท่ากัน5 ที